อ้าวสวัสดีครับ น้องๆหลานๆไฟมัน สว่างไหมดูว่าหน้ามันจะดำ แต่หน้ามันดำอยู่แล้วล่ะ อ้าว ก็สวัสดีน้องๆหลานๆเพื่อนๆนะ ที่มาได้ดูคลิป อธิบายแบบเรือมาโคโปโลตอนที่2อันนี้เรื่องมาโคโปโลเนี่ยมันเป็นต้นแบบที่ผมออกเองอะไรเองก็เลยอารัมภบทยาวหน่อยนะยาวหน่อยคราวแรกก็ยาวไปนิดนึงช่วง20นาที24นาที24นาที ตอนนี้จะเอาสัก10นาทีพอ คืออย่างนี้ เรือเท่าที่มาโคโปโลที่ผมทำคราวที่แล้วจะอธิบายให้ฟังว่าคราวที่แล้วเนี่ย นะ นี่พอเวลามันก็มาถึงตรงนี้ช่วงที่เรามาทำ ขึ้นกงแล้ว นะขึ้นกง ในมาโคโปโล อันนี้มาโคโปโลเนี่ยก็คือหมายความว่ามีท่าน อาจารย์ท่านหนึ่งท่านอยากจะได้เรือมาโคโปโลเป็นเรือท่องเที่ยว ไม่ใช่เป็นเรือท่องเที่ยวในน้ำ แต่เป็นเรือที่ว่าทำแล้วให้คนมาท่องเที่ยวดูรูปแบบว่ามาโคโปโลมันเป็นยังไง นะความยาวของมันละเรือเนี่ย14 วาออกแบบโดยนายประจวบสุวรรณโชติคือตัวผมเองนี่แหละ เจ้าของแบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำดำเนินการสร้าง โดย ก็โดยที่ว่า ท่านจะเป็นผู้จ่ายค่าแรง งาน ค่าของวัสดุต่างๆ เราผมก็เป็นผู้หน้าที่รับสนอง การทำงานของท่านเท่านั้นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่น ค่าแรงคนนี้เท่าไหร่ คนนี้เท่าไหร่คนนี้เท่าไหร่ นะ ส่วนค่าแรงตัวเองก็ว่ากันไปตามประมาณการเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องไม้ อะไรต่ออะไรวัสดุต่างๆเนี่ยท่านเป็นคนออก พูดกันง่ายๆว่า เงินออก10 วันออกครั้งหนึ่ง10 วันออกครั้งหนึ่งก็แล้วแต่ว่ากรณีการใช้จ่ายเป็นอยู่แค่ไหนก็มีแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากมายโอเคดำเนินการกันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่สั่งไม้มาการเขียนแบบแผนๆอยู่ที่ผมเองหมด ก็ ทำมานี่ละ จนกระทั่งมาถึงนัดนี้ อันนี้จะเล่าอารมณ์บทความ ว่าทำไมเหตุไหนถึงว่ายุติ การทำทั้งน่าจะได้งานที่ควรจะเป็นไปถึงให้ ตามกำหนด ให้เสร็จตามกำหนด เนี่ยอันนี้ก็เนี่ยผมโชว์หน่อย อันนี้มาแล้วเริ่มกงมา พวกนี้มา ครับ ทำไปเรื่อยๆ ครับ เอาข้ามขั้นตอน บ้าง ก็ไม่ว่ากัน มาเรื่อยๆแหละมาจนถึง ความเสี่ยงของงานเนี่ยเยอะมาก ตรงนี้ มันแค่2 นิ้ว2 นิ้วเศษ2 นิ้ว 2 หุนมาถึง2 นิ้วครึ่ง เพราะว่าเราต้อง ก็คือข้าวไม้อ่ะข้าวไม้บ้านธรรมดาแนวนี้แหละ แต่ว่าไม้มันสีทีหน่อยเพราะมันไม่ได้ลงน้ำลงอะไรมันอยู่บนบก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนมานั่งมีท่านมาทำ อะไร กันในเรือนี่แหละพูดง่ายๆมีห้องอาหารมีห้องฟังธรรมะ ห้องประเภทกินกาแฟ ข้างบนดาดฟ้าก็จะเป็นห้องกินอาหาร หรือว่านั่งชมวิวอะไรมันมีอย่างนั้นครับนะ ที่เราที่แบบแปลนผมสร้างเอาไว้เนี่ย นะตอนนี้ก็ ไล่เลยมาก่อนเนี่ยนี่เนี่ยมาเรื่อยๆครับ เอาไล่เนี่ยมาจนถึงนี่แล้วทำมาเรื่อยๆ นี่ครับ นี่กี่วันเดือน3นี่ยังไม่ถึงนี่ยังเดือนมีนาคมอยู่ นะ งานไปรวดเร็วมาก นี่ครับถึงนี่แล้ว จากกลางลำไปถึงท้ายก็ยังนั่นอยู่ นะครับ ครับ ก็อยู่ในลักษณะ ยังครึ่งลำอยู่นะ นี่ใช้คนงานทั้งหมด นะครับ นี่แผ่นท้าย ถุงเรียวๆ อ้าวทีนี้ก็คลอดมาทั้งหัวแล้ว เห็นไหมกงเราจะถี่ยิบเลย นะครับ ทีก็เตรียมการจะขึ้นโขน อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ <laughs> ที่แบบแปลนนะ ที่ส่งไปให้ท่านทำอ่ะไม่ใช่ อันนี้อารัมภบทของเรื่องมาโคโปโล ที่เป็นผมเป็นต้นคิดเป็นหัวคนต้นคิดเลยเนี่ยมาโคโปโลนะครับ นี่ครับ เครื่องมือธรรมชาติแท้ๆครับ นะแท้ๆเลย เพราะว่าเครื่องมือมันไม่มีอะไรมันเข้าไปรถมันเข้าไปไม่ได้ นะ รถทางมันแคบประมาณแค่วาเดียว รถปิกอัพวิ่งได้เท่านั้นเองนะสวนกันก็ไม่ได้ แต่ไม่มีเครื่องมือก็ไปแล้วเอาก็พูดกันตรงๆว่าเครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกที่จะใช้หรือว่าโขนเขินก็ใช้แบบโบราณธรรมดาใช้ขาอย่างสามขาเพื่อจะดึงถ้าสมัยนี้เขาใช้รถแมคโครดึงปืดขึ้นจบ ตอนนี้อันนั้นไม่ใช่ฮะเนี่ยใช้แรงงานโดยเฉพาะเลยครับนะ เนี่ยนี่ การผูกเชือกที่จะดึงโขนขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่ใช่ผูกง่ายๆนะครับไม่ถ้าลูดแล้วเป็นเรื่องเลยนะต้องใช้วิธีการผูกแบบ บอกเอาเนี่ย ไอ้คนนี้ผูกนี่บอกไม่ได้มาอาจารย์ ผมผูกไม่ได้เดี๋ยวมันลูดว่าเราก็ต้องเราเองนะนี่ครับ นะครับ นี่ ผลงานแล้วจะดูขึ้นไปว่า งานที่มันเป็นยังไงทำไมถึงสั่งหยุด ทุกวันนี้ยังกังขาว่าทำไมผมสั่งหยุดงานนะฮะ เงินผมก็ไม่เคยเบิกเกิน บาทเดียวบาทเดียวผมก็ไม่เคยเบิกเกิน แล้วก็ วัสดุทุกอย่างมันก็มีบินมีอะไรให้เขาหมดคนทำไม้มาก็ส่งบินมาให้หมดครับ ก็เลยว่าสงสัย เพราะลูกยุมันเยอะ นี่ครับ ครับ นี่มี ไอ้ นั่นต่างหากอีกนะ ไอ้วิดีโอไม่เอาเอาผ่านไป นี่ปั๊บถึงนี่ ครับนี่ไปรูปร่างแล้ว นะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณ นี่ทางฮะมันจะมีเข้าตรงนี้เอง ทางรู้สึกว่ามันจะเข้ายาก นะ เข้ายากหน่อย มาโคโปโลเป็นโครงการเพื่อการศึกษา เป็นห้องสัมมนาและเป็น บทสนทนาธรรม เป็นบทห้องสนทนาธรรม เสียดายที่มันไม่เสร็จตาม ตรงตามเป้าหมาย ทั้งที่ก่อนโครงการจะเกิดขึ้น มันมีความฝันว่าจะให้เป็นเกิดแบบตรงจุดประสงค์ในความฝันแต่มันล้มเพราะ ลมปากที่ขาดความพิเคราะห์ เช่นสร้างให้เป็นรังของปลวกบ้าง เป็นงานที่ไร้สาระบ้าง จนเป็นที่สุด จนในที่สุดผู้สร้าง หรือและผู้สั่งทำ คำเสียดสีไม่ไหว สั่งหยุด โดยปริยายน่าเสียดายแต่นี่ผมเขียนเอง น่าเสียดายมากน่าเสียดายเป็นโครงการที่ น่า เนี่ยครับ เสร็จเรียบเหลือก็ จนวันสุดท้ายนี่เสร็จเนี่ยมันก็เต็มหมดแล้วโขน หมดเรียบร้อยหมดแล้วโขนเนี่ยเสร็จหมดแล้วหมด นะ ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายงาน นะน่าเสียดายงานมาก นี่แหละครับ ผมถึงว่า เป็นอะไรอะไรที่ อันนี้ไม่ไปเดี๋ยว ที่รู้สึกว่าน่าเสียดายสุดแสน นี่ครับเต็มแล้วกองโกงเต็ม นะครับเต็ม พร้อมที่จะขึ้นกระดาน พร้อมที่จะขึ้นกระดานเรือ กระดานเรือไม่มาไม่ใหญ่ไม่หนา กระดานเรือก็คือแค่ ไม้แค่1 นิ้ว ไม่ถึง1 นิ้ว6ประมาณ6 หุนก็เป็นก็คือเหมือนกับหนาฝาบ้านหน่อยหนึ่ง ก็เพื่อจะสร้างเป็น ก็เหมือนบ้านธรรมดาเรานี่แหละนะมีโครงสร้างมีกรงแต่ว่าไอ้กรงบ้านเนี่ยไอ้โครงไอ้ ก็เรียกลูกตั้งของบ้านเนี่ยมันก็ห่างประมาณ60 70 80แต่ของผมนี่แค่45 40 เซน เนี่ยมันก็ไม่ จะห่างมากก็ไม่ได้เพราะไม้มันย่น เนี่ยพร้อมที่จะขึ้นกระดานเรือแต่เขาส่งสั่งยุติงาน ด้วยสาเหตุหลายๆอย่างที่ผมไม่เข้าใจนะแต่ความเข้าใจของผมก็คือว่า มีเสียงยุแย่เยอะ ทำให้ท่าน ที่ไม่ จิตใจท่านไม่มั่นคงพอ จำเป็นต้องยุติแต่ผมไม่ได้ว่าไปว่าท่านหรือไป ตำหนิอะไรท่านเลยนะครับ ผม กลับมีความเห็นใจท่านต่างหากอีกเพราะท่าน อาจจะทนแรงเสียดสีของคำพูดแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่ไหว แต่ถ้าเรือลำนี้เสร็จสมความตั้งใจแล้วก็ อาจจะ มีอะไร ดีๆหลายอย่างนะครับที่อยู่ในวงการนี้ หรือ เสร็จแล้ว มาได้ข่าวอีกว่า ยุติ พักหนึ่ง แล้วก็ไปหาช่าง มาทำเสริมแต่งหรือยังไงเนี่ยผมไม่ ได้ข่าวแล้วตอนนี้เพราะผมเป็นคนประเภทแปลกๆมาก ถ้ายุติแล้วผมจะไม่ตาม ถ้ายุติงานตรงนั้นผมจะไม่ตามเลยไม่ตามไม่ว่าจะ เสียเปรียบได้เปรียบหรือจะมีอะไรข้างทางผมจบเลยผมไม่เข้าไปแตะต้องเลยก็เลยขอฝากงานนี้ไว้ว่าตรงนี้นี่คือมาโคโปโลที่ทำในถึงขั้นตอนนั้นจากฝีมือของผมเองจากนายประจวบสุวรรณโชติเนี่ยทำเองจากมีลูกน้องแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปนะฮะลูกน้องต่างแยกย้ายไปแต่ตรงนี้ก็อยู่ในสภาพนี้อยู่ในภาพนี้แล้วมันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะต่อเติมกันไปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ <coughs> นี่ครับโครงสร้างของผมสร้างขึ้นมาด้วยความเหนื่อยยากและมันสมองที่ออกมาจากผมจริงๆนะฮะแต่ถ้างานอันนี้ใครมาเสริมแต่งต่อเติมไป นั่นแหละคือต้นแบบของผม เอาแค่นี้ก็พอแล้ว <coughs> พอแล้วครับ จะอาจจะลื้อไปแล้วหรือยังไงผมไม่ได้เข้าไปสนตัวไม่ได้เข้าไปดูเลยครับไม่ได้ไปสนใจแล้ว14 นาทีแล้วเอาตอนนี้เราเริ่มงานของเรานะครับ ยุติตรงนี้ก่อนยุติ อ้าวก็เริ่มต้นแหละ ไอ้ <coughs> แผ่นกระดาษนั่นแหละที่ให้ไปนั่นแหละ นะ เนี่ย A4 เนี่ยคือ A4 ละเนี่ยนะเนี่ย A4 ที่ให้ไปนะ การทำไปดูก่อน คือเป็นกระดาษ A4 นี่ A4 นี่ละ A4 นะ นี่ A4 อันนี้ไอ้สองแผ่นเนี่ย นี่คือ A4 นี่ก็คือ A4 ก็สองแผ่นแผ่นหนึ่งก็เป็นรูปหนึ่งแผ่นหนึ่งก็รูปหนึ่งใช่ไหมโอเคนะรู้แล้วทีนี้ก็ เอาไอ้แบบนี้ ที่อาจารย์ทำก็เนี่ยเอาแบบนี้แหละ เนี่ย ไปต่อกันก่อน นะไปต่อกันก่อน เนี่ย ไปต่อกันรูปนี้ก่อนเนี่ย ไปต่อกันรูปนี้ก่อน รูปอาจารย์เนี่ยก็ต้องตัดทิ้งไปก่อน ที่ทำที่ใส่รูปเนี่ย ไม่ใช่อะไร กันแปลกปลอม เอาไปเสริมแต่ง ทำให้เสียหาย ได้ นะอะไรผมจะมีล็อกเอาไว้ <coughs> เพราะว่าบางที ก็ไม่ได้ซื้อจากผมไป แต่มาให้ผมอธิบายอะไรงู้นอย่างนี้อะไรเรื่องหนึ่ง เพราะผมมันมีโค้ดของผมอยู่แล้วไม่มีปัญหา มาแต่งอย่างนี้ก่อนเนี่ยอย่างนี้มาทำนี้ภาพ อ้าวรูปนี้ก็เหมือนกัน นะรูปเนี้ย ก็ A4 แผ่นหนึ่ง A4 แผ่นหนึ่ง ไหม A4 เนี่ยแผ่นหนึ่ง นี่ A4 แล้วก็ A4 นี่แผ่นหนึ่ง ก็สองแผ่นน่ะแผ่นนะรูปอ่ะเหมือนกัน เหมือนที่อาจารย์บอกกันแหละนะอ้าวทีนี้ อ้าว ก็เอาตัวสองตัวเนี่ยมาต่อ นะสองตัวเนี่ยมาต่อกัน อ้าวโอเค เนี่ย เอาสองตัวเนี่ยมาต่อกัน อ้าว นี่ก็ รูปนี้มันก็จะเป็นแผ่นท้าย ไอ้แผ่นท้ายตัวนี้เนี่ย ซึ่งมันก็มีมาแล้วล่ะบอกมาให้แล้วล่ะนี่ ตัวเนี้ยทำ เราเอาไปวาดนะเอาไปวาด เอาไปวาด นี่เอาสองตัวเนี่ยประกบกัน มีอันเดียวเนี่ยมาสองตัวเนี่ยมาประกบกันนะ ไปวาดตัวเนี้ย ไปวาดเพื่อเอาไปวาดนะไปวาด แล้วก็ เอามาติดในตามนี้แนวตั้งมันมีบอกมันมีแนวตั้งเนี่ยแนวตั้งมันตั้งไปไหนอย่างเงี้ยตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้เพื่อทำมาเพื่ออะไรรู้ไหม ทำเพื่ออะไรก็เพื่อว่า ท่านจะต้อง ประกอบเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงจะว่าที่จะไม่มีคำถามถามอาจารย์ แล้วมัน กระดูกงูมันยาวเท่าไหร่เหรอ มันฟ้างเท่าไหร่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย พอมันตั้งนี่คือแบบสำเร็จไงมันสำเร็จปั๊บปะปั๊บได้เลยเนี่ยเอามาทำตรงนี้แต่ถ้าไม่มีปั๊บมันก็มีที่เป็นแผ่นเอามาประเอาแผ่นสองแผ่นมาประกบกันเราจะได้รูปของมันเลย มันก็จะได้รูปของมันนี่แหละ แบบนี้นะ ได้แล้วเอา20นะนาทีเอา เมื่อเราได้แล้วนะโอเคนะ ตอนนี้แบบ พอเข้าใจแล้วนะพอเข้าใจนะอย่างเงี้ยพอเข้าใจ เราได้แล้วได้รูปทรงมันแล้ว รูปทรงมันนี้ตัวนี้ละ นะ โอเค พอได้ตรงนี้ก็ ท่านก็ทำไปตามนี้ก่อน เอาตัวนี้ไปวาด ไม้เลื่อยฉลุ ตัวนี้ทำกรง ทำกระดูกงูกระดูกงูตัวนี้ จะต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้เพราะความยาวมัน ไม่กี่เซนนั่นเอง ไม่ต้องต่อหรอกเพราะว่าเอาเราพออาจารย์พาให้มาทำเนี่ยเพื่อว่า ประกอบรูปร่างแล้วเราจะดูว่ากระดูกงูเนี่ยมันยาวเท่าไหร่เนี่ยเอาไปทำเลยไปทำได้กระดูกงูได้เลยเนี่ยไปวัดเอากระดูกงูมาวัดตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็มาทำตามเนี่ยมันอย่างนี้แหละ นะเอามาทำตามอย่างนี้ มาวัดได้โขนแล้วก็มันก็มีรูปแล้วมันมีรูปแล้วมันได้ทั้งหมดเอาตรงนี้ไปปะเลยก็ได้ พอตรงนี้ไปปะเลยปุ๊บ เอาตรงนี้ไปปะกับไม้ ปะกับไม้ปุ๊บเนี่ยได้แล้วได้โขนแล้ว เนี่ย เอาแบบของอาจารย์เนี่ยไปปะ ก็ได้เลยอ้าววันนี้แค่นี้ก่อน10 20ละ22 นาทีละนะโอเค เดี๋ยว ตอนหน้านะก็ เนี่ยตั้งอาจารย์ทำมาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เคยขอร้องเลยนะ ว่าให้กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์บ้าง เพราะว่าปรากฏก็มันก็ไม่มีไอ้กดไลค์กดแชร์หรืออะไรครับไม่ว่ากันก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าอาจารย์ทำตรงนี้ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นคิดว่าถ้ากดไลค์กดแชร์ได้อาจารย์ก็จะมีรายได้บ้างนะจาก YouTube แต่ถ้าไม่กดไลค์ใจดำ ไม่กดไลค์กดแชร์อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรอีกนะก็ยังทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดจนกว่าชีวิตมันจะหาไม่ไปจากรายการนี้ก็มีแค่นั้นเองนะ คือว่าที่ว่าอยากให้กดไลค์กดแชร์ถูกอกถูกใจหรือไม่ถูกใจนะมันก็ไม่ว่าจะกดไม่ถูกใจก็ได้นะมันก็จะได้มีผลลัพธ์อีก นะอันอย่างนี้ก็ไม่ว่ากัน ก็เป็นอันว่า บางทีดูแล้วผมไม่ได้มาทวงเป็นคุณวนคุณอะไรหรอกเพียงว่า ดูแล้วก็ กดไลค์หน่อยก็ถูกใจนะอะไรประเภทนี้นะ YouTube เขาเรียกว่าเว้ยรายการนี้มัน พอจะมีคนดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นก็ มันเป็นรายได้ของผมนะรายได้ของอาจารย์ด้วย ผมก็ไม่ได้ขอจากท่านนะ ท่านไม่ต้องมาให้ผมแต่ผมก็ได้จาก YouTube โดยตรงอยู่แล้ว ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนไม่ไหวไม่หวัดดีอ่ะเพราะว่าอายุ น้อยกว่าผมกลัวว่าจะไปเหมือนโบราณเขาห้ามนะ <laughs> สำหรับเพื่อนที่จะดูด้วยกันนะมันน้อยนะน้อยไอ้เพื่อนเพื่อนกันนะไอ้เพื่อนเขาไม่ต้องหวัดดีแล้วนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกวันขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านครับสวัสดีครับ